ตูนอะตูนยังไม่เข้ามาเลย
เริ่มยังไงก่อน
นี่ไงมันเริ่มแล้ว เกมมันเริ่มแล้ว มันต้องหาประตูทาง นี่เรามาอยู่กันกับเกม Backroom นะคะ เห็นชื่อกันด้วยดีนะ อ้าว ตูนหายไปแล้ว อ้าวตูนมาแล้วได้ยินแล้ว
รู้ดิด โอเคเมื่อกี้ดิดกะมึงรหัสอะไรนะกูเป็นอัลไซเมอร์
เราควรไปด้วยกันเพื่อหาทางออกว่า เอ้ยแต่มันแย่มากตรงที่มันต้องกดแบบว่ากดวิ่งค้างเพื่อวิ่งอ่ะ
อ้าวเหรอกูเกิดโหแกบอกแล้วกูเดินดอกแดกมาตลอดเลย
ใช
ใช่
มึ
่
ใช่
งกูได้ยินเสียงผีอยู่ข้างหลัง
ยินดีด้วย
อยู่ไหนก็ไม่รู้
สบ้านตูนเสียงดังจริง ใครอ่ะ
ใช่หลานกูเนี่ยแหละ
อ๋ออุดปาก
กูก็เลยบอกไงบ้านกูเสียงดัง
อุดปากเลย
การมายมต้องเข้าแล้ว
จริง นี่เมฆตามพี่มาใช่ปะ เมฆเราต้องไปหาตูนกันตูนอยู่แถวไหนอะมีอะไรบอกได้บ้าง
ตามอยู่
มึงไม่ต้องกูเกิดละกูเกิดใหม่ละผีไล่กูอยู่
อ๋อแต่กูไม่ได้อยู่ตรงที่เกิดอะดิ
เรียบร้อย กูตายละ
อ่ะ เดี๋ยว
มึงผีมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่า
มันเหมือนพี่โย่งย้องแย้ง จริงๆตอนแรกไมค์บอกว่าไมค์จะเล่นด้วยนะเนี่ย
ผีมันไม่น่ากลัวนะ
แต่ไมค์ไปทำข้าวกินแล้ว ใช่ มันไม่ jump scare ด้วยตอนตายอ่ะ เพราะไม่ใช่เกมแนวแบบว่าผีขนาดนั้นอะ
ในเกมเก่าดูน่ากลัวกว่าอีก
<laughs> Specimen เหรอ
เกม
ได้ ถ้ามึงอยากบอกว่ามึงอยู่ที่ไหนมึงก็บอกได้นะ เช่น สัญลักษณ์คือกำแพงสีเหลืองอะไรเงี้ย มึงก็บอกกูได้
เหลืองทั้งแม็ก
พี่ได้ยินเสียงหายใจวะเมฆเสียงหายใจเราเหรอ ไอ้ที่กำแพงสีดำๆมันคืออะไร
น่าจะของเรามั้งเราวิ่ง
เราต้องหาตูนไปด้วยแล้วก็หาทางออกไปด้วย
นี่อะไร
เพราะถ้าเราเจอทางออกแล้วเราไม่เจอตูนเราจะชิบหายกันหมด
จุดเกิดตะกี้อยู่ไหนอะ
โอ้โห อู้ ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะ
เฮ้ย
เมฆไปหาประตูเลยเมฆถ้าเมฆเจอเมฆก็บอกพี่ด้วย
ก็วิ่งมาทางเดียวกันเนี่ย
อ้าวเมฆตามพี่มาทำไม <laughs> แต่นี่มันทางเดิมหรือเปล่า เออ โหมันหอบมันเหนื่อย มี stamina
เอ๊ะทำไมมันไม่บอกตำแหน่งของ พี่ตูนนะ
อ่ะมันต้องบอกด้วย
เพราะอย่างนี้ที่เห็นมามันบอกตำแหน่งผมอยู่
อ๋อเออใช่ พี่เห็นไม่เห็นเมฆพี่เห็นตำแหน่งเมฆแต่พี่ไม่เห็นตำแหน่งตูน ตูนมันบั๊กเหรอ เดี๋ยวพี่หาประตูเมฆไปหาตูนให้หน่อย
โอ้ ได้ได้
ไปรับมันมาหน่อย แต่ถ้าพี่หาประตูเจอแล้วไงต่อ
นั่นน่ะสิ
<laughs> สวัสดีเจอกันแล้ว ที่เดิมนี่หว่าเมฆ <laughs> เมฆคานน่าเกลียดมาก
คานยังไงอะ
แม่งหมอบคานไปแบบว่าฝึกรอดออะ
อ๋อ คานโผล่อะนะ
เออ เฮ้ย มันมีห้องแบบรังผึ้งอ่ะรังผึ้งอ่ะ ตรงเนี้ย
เฮ้ย โอ้โห อยู่ด้านหลัง
มอบเลย สวัสดีเออ ตอนนี้ตูนเอ้ย
กูอยู่เฉยๆกูก็โดนแดกได้
ตกใจหมดเลย ตอนนี้ไอตู
พี่ตูนได้เดินไปไหนนะ
นกำลังเกิดปะ
ใช่กำลังรอคลิปอยู่
อ๋อได้เรารออยู่เราอยู่ตรงจุดเกิดอยู่
สุดท้ายกูเข้าผิดห้อง
นี่เหมือนพี่คานไหม
โอ้โห
<laughs> ตูนเกิดยัง
อ่ะเกิดแล้ว
อ้าว
แต่กูไม่เจอใครเลย
อ้าวชิปละเมฆ
พี่ตูนเข้าห้องไหนเนี่ย
เฮ้อย่าบอกนะว่ากูผิดห้องอะ
<laughs> อยู่ห้องเดียวกันด้วยเนี่ย เฮ้ยนี่ไงตูนจอยเข้ามาแล้ว
อย่าจอยแต่ก็ไม่เจอใครนะ
ตูนจอยเข้ามาแล้วเขาเห็นตูนจอยแล้ว
อ๋อเห็นแล้วสีเขียวๆอย่าบอกนะเมื่อกี้กูไปผิดห้องมาจริงๆ
น่าจะใช่
เขียวกำลังเดินไป
มัน
น่าจะเป็นเมฆหรือเปล่าเมฆน่าจะอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
เออ
อุ้ยตัวนี้มึงเปราะบางจังวะ
เฮ้ยเห็นทุกคนแล้วครับ ผมเห็นทุกคนแล้วครับ เห็นจุดไหมครับ
อยู่กับใครอะอยู่กับพี่ตูนอยู่
ใช่ใช่ กำลังไปหา
คือกำลังดูอยู่ว่ามันวิ่งจากไหน
ทุกคนมันมืดมากเลย
แล้วมันไม่มีบอกกล่าวด้วยนะว่ามันจะโผล่ตอนไหนว่าแบบเสียงนิดหน่อย
อ้าว ที่นี่ที่ไหน
ทำไมมันไม่มี minimap ให้ฉัน
ทุกคนมันมืด
แล้วพี่แอร์ไปอยู่ส่วนไหนนั่นน่ะ
ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
ก็เห็นน่ะเห็นแล้วเห็น mark จุดแล้วแต่มันไปไม่ได้อะ
เฮ้ยเห็นเขียวๆแต่ว่าทำไมตรงนี้มันมืดจังวะ
เฮ้ยฉันเจอประตูฉันเจอประตู
อ๋อนี่เจอแล้ว เจอใครก็ไม่รู้อะไป
ผมเองอะ
Exit has been found นี่ไง
ไอแอร์เจอประตูแล้ว
โอ้โห
มาเร็ว
เอาด้วยอย่าทิ้งพี่อย่าทิ้งฉัน
<laughs>
จะบ้าตายแล้วพี่เดินไปทางไหนนั่นน่ะ
คือเมื่อกี้เดิน เขียว
อ้อมมา
เกลียดจังครับว่าอ้อม
<laughs> มันไม่มีทางมาไงมันเป็นทางตันตอนแรกพยายามจะไปหาแหละก็เลยแบบมันไปไม่ได้ก็เลยหันหลังกลับมาก็เลยเจอประตู
อุ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
วิ่งดีเอเอวิ่งดีเอ
กดค้างกดค้างนะกดค้าง
วิ่งคานแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ ใช่เปล่าวะ
นั่นดี
พาใครมาด้วยอ่ะ
ไอ้ผีแม่งก็ไล่อุ้ยเหนื่อย stamina หมด
มาประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
แป๊บนึงแป๊บนึงมันหอบมันหอบ
<laughs>
มึงหอบอะไรตรงนี้มึงหอบตอนผีมาเนี่ยนะ
ผ่านยังผ่านแล้วโอ้ my god
ผ่านแล้ว
ก็ด่านนี้เลย
waiting อะไรเมื่อกี้
โอ้ครั้งแรกเลยที่เล่นตีนี้แล้วผ่าน
เฮ้ยอะไรอะมานี่มานี่วิ่งมานี่
อะไร
อะไรอะ
นั่นไงแอะ
Pick up iron key อุ้ยตกใจหมดเลย
แจอะไร
เปิดได้ก็ไม่บอก
เดี๋ยวขอปิดแชทเพื่อนก่อนแม่งเริ่มคุยกันละ
วุ่นวายดีเนาะพวกเราอะไอเมฆได้ key ได้ key
โอ้ตะกี้คลิปตะกี้จะใช้ได้ไหมวะเพื่อนมันคุยกันระหว่างไอ้เนี่ย ช่างมันไม่เป็นไรตัดเอาแล้วกัน
<laughs> ฝั่งนู้นมีใครก็ไม่รู้นอนอยู่เนี่ย
กูหรือเปล่าศพกูหรือเปล่า
เอ้ยศพพวกเราเมื่อกี้ตายกันไม่พักเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้ว
คือว่า ผมกำลังคิดว่าไอ้ศพพวกนี้มาได้เนี่ย
อ๋อชิปเป่งอะดิ โอ้ยตกใจมันไม่มีอะไรเลย
อุ้ยตกใจหมดเลย
<laughs> แบบห้องเปล่าๆอ่ะอุ้ยแต่ห้องนี้แปลกๆหรือเปล่า แปลกไหมห้องนี้
ห้องไหน ไม่นะก็แค่ทางมันมืด
อ๋อไม่แปลก เหมือนลานจอดรถเลยเนาะ ไม่มีอะไรแล้วนี่ หรือว่าเราต้องหาประตูทางออกจากประตูพวกนี้วะ
ลานจอดรถที่ไหนคือตาย
อาจจะมีอีกหลายช่อง
สงสัย
นี่ไง คนนี้เขาก็นอนอยู่ เหยียบย่ำ
นั่นแหละศพกู
ไงได้ไอรอนมาเนี่ย
<laughs> จองศพเฉยเลย หาคนละฝั่ง หาคนละฝั่ง
อุ้ยมึงหยิบหอบดิกูขอร้องล่ะ
<laughs>
นี่ไงทางไปอุ้ย
นี่
เฮ้ย
เดินได้ด้วย
เฮ้ย exit has been found
ฮะ
ไปต่อ
ง่ายๆแค่เนี้ย
อันนี้ไงเฮ้ย
โอ้ ตีนี้แม่งเก่งว่ะ
เฮ้ย โคตรโหด
เฮ้ยมืดตื่นเลย
ทางไหน ซ้ายถามหาขวาคิดถึง ไปขวาเลย
แล้วเก็บ iron key มาทำไม
ใช้เปิดประตูเมื่อกี้หรือเปล่า
ยังอยู่
เออ ยังอยู่เลย ไม่กล้าวิ่งอ่ะ กลัวหอบ แล้วบะกันแหมกับอะไรข้างหน้า
เออ เดี๋ยว ผีมา
เออ
ทางตันหมดเลย
มืดจังเลยอะ
นั่นน่ะดิ เปิดแสงเยอะๆเลยอะตอนเนี้ย ระวังอะไรมาง่ำข้างหลังนะ
ไม่เป็นไรอยู่กับแอร์ถ้าเกิดฉันตายแอร์ก็ตายแค่นั้นเอง
โอ้ฉันวิ่งก่อนเลย ฟังเสียง ฟังเสียง
คงจะทันหรอก
ฟังเสียงเลย
ถ้าผมตายผมจะไม่บอกเลยนะ ไม่มีเช็คอยู่ข้างหลังอะ
<laughs> ถ้าเดินตลกมากเลย <laughs> เดินแบบดุกดิกดุกดิกอะ
มันให้หาอะไร
น่าจะเป็นประตูนะ อาจจะแบบว่าอยู่ตรงข้างๆตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ผมต้องเช็คทุกร่องอะ
แต่ว่าแบบทางมันยาวอ่ะ กลัวแบบว่าโผล่ไปเจออะไรหรือไม่ก็มีอะไรมาไล่เราอ่ะ
ไม่เป็นไรอะยังไงพี่แอร์ก็เจอก่อน
อ้าวถ้ามาข้างหลังอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรอะผม
เฮ้ยนี่เปล่า
ตายไปผมก็ไม่คนรู้หรอก
อ้าวไม่มี นี่อะไรอ่ะ
ก็ช่องไง
มันไม่เหมือนช่องอื่นเลย
กว้างกว่าใช่ไหม
แล้วเนี่ย
ได้โปรดส่งไฟฉายมาให้ฉัน
มืดอ่ะ
มืดชิบเป่งเลย
เออมันมืดอ่ะ
มืด ทำไมหลุมมันมืดค่อยๆไอ้ร่องมันค่อยๆมืดขึ้นมืดขึ้น
เออ
มีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ดูฝั่งไหนก่อนเนี่ย
เฮ้ยมึงกูได้ยินเสียง
กูก็ได้ยิน กูวิ่งก่อนละ เฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวทางเลี้ยวทางเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเพื่อนเลี้ยวซ้าย
ไอ้วิ่งไปตรง
ไม่ใช่
ข้างหลังมีอะไรปะ
นั่นดิ
หันไปดู
มึงมันหอบแล้วมันหอบแล้ว
วิ่ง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 
เฮ้ย exit exit
เข้าเลย
โอ้โหโคตรโหด
ด่านหลังจากนี้เนี่ย แอไม่ได้อัดคลิปนะคะเพราะว่า
ตามหลังเข้ามาอยู่
ยังไม่ได้หันไปมอง
มันมีปัญหานิดหน่อยตอนที่อัดด่านนี้นะคะทำให้การอัดข้างหลังเนี่ยไม่ได้อัดมานะ
เอาแต่มี
ได้ feel เลย
ถ้าใครอยากดูด่านต่อจากนี้นะคะ
ตามไปละ
ชีวิตที่แสนบัดซบ
รวมถึงด่านนี้ด้วยสามารถไปดูได้ที่ช่องของน้องเมฆนะคะ r e g a Watch Gamer นั่นเอง
มามันมา ว้าว
แต่น้องจะตัดคลิปมาลงวันไหนก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะคะ เพราะว่าน้องดองคลิปไว้เยอะมาก อันนี้ไม่ได้เมาส์เลยนะ
แว้นละ
จริง
ไปทางนี้เลย
<laughs> ฝากไปติดตามช่องน้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเรามาด้วยนะ
เคช็อกโกแลตก่อน
<laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เราเป็นเด็กแว้น
บ๊าย
อะไรประตู
กันดีกว่า
บาย
มากเลยมึงทำประตูเล็กอะไรกันเนี่ยทุกคน
แล้วเจอกันนะ
ว้าวกูเจอมันแล้วเพื่อน
ไอ้ แอทางนี้
แว้นแว้นเลยแว้น
In this dream forever. Just in this dream forever.